ฮัลโหล สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำเอ่อเปรี้ยวหวานนะคะ เปรี้ยวหวาน คิดว่าอันนี้เป็นเนื้อไก่งวงค่ะ ทำนิดเดียวค่ะ ให้สามีกับลูกทาน นะคะ พี่จุ๋มไม่ได้ทานอันนี้ ก็ไม่ว่ากันนะคะ เราก็ ทำให้เขาทาน นี่ก็ผสมผงเห็ดนะคะแป้งข้าวเจ้า แป้งถั่ว แป้งข้าวเจ้า สองต่อหนึ่งค่ะ นะคะ สองต่อหนึ่ง เราก็ ไม่ได้ทอดไฟแรงนะคะ นะคะ ไฟอ่อนๆอย่างนี้ก็พอละ นะคะแล้วก็เราจะให้เหลืองกรอบเราไม่ให้ดำนะคะนะคะแค่เหลืองกรอบ แล้วเราก็เอาขึ้น แล้วเราเดี๋ยวเรามาทำซอสค่ะ เดี๋ยวเรามาทำซอสเปรี้ยวหวาน ทำแบบกวางตุ้งนะคะ จีนกวางตุ้ง ทำแบบคนจีนกวางตุ้งก็ทำค่ะเหมือนที่ฮ่องกงนะคะกรอบๆหวานๆเปรี้ยวๆนะคะ วันนี้เกิดลมอยากทำอาหารให้สามีและลูกกินเพราะรู้สึกแข็งแรงค่ะ วันนี้รู้สึกแข็งแรงดีก็เลย ดีใจ ที่จุดเวลาแข็งแรงก็ทำอาหารค่ะ ชอบทำอาหารอร่อยกิน แล้วเราปล่อยให้เหลืองแล้วเราให้ นั่นค่ะ แล้วเราให้กลับแล้วเขย่าอย่างนี้มันก็ก็นั่นแล้วค่ะ นะคะ เราก็ทอดไฟ สามกว่าๆนะคะ เดี๋ยวให้แรงอีกนิดนึงก็ได้ นะคะ แต่พอกรอบแล้วเราก็เตรียมทำน้ำจิ้มเดี๋ยวเราตวงน้ำจิ้มเลยดีไหม เราก็จะใช้ ซอสซอสศรีราชานะคะเหลือแค่นี้ ซอสศรีราชาเหลือแค่นี้ประมาณ สองช้อนโต๊ะพี่ว่าพอนะ สองช้อนโต๊ะ นะคะประมาณสองช้อนโต๊ะ แล้ว เดี๋ยวเราก็เอาน้ำล้างขวดเลยนะคะ เขย่าเขย่า เพื่อไม่ให้ ของเกลือทิ้งค่ะติดขวดไปก็ล้างทิ้งถูกไหมฮะเราก็ล้างขวดซะเลยแล้วเราก็มาเท เนี่ยนะคะ เดี๋ยวก็จะเหลืองแล้วค่ะนะคะ เราก็เอาสุกเหลืองกรอบ เราไม่เอาไหม้ <laughs> ต้องคอยเฝ้านะ ต้องคอยเฝ้า <laughs> แล้วเสร็จแล้ว เราก็ใส่อันนี้ค่ะ ซอส ซอสศรีราชาสองโต๊ะนะคะ แล้วก็ซอส sweet chili หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ พอแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราใส่ซีอิ๊วขาวนิดนึง ซีอิ๊วขาวหรือ mushroom sauce ก็ได้ หน่อยหนึ่ง อย่าเยอะค่ะ เนี่ยค่ะ ซีอิ๊วขาวประมาณช้อนโต๊ะ นี่จวนได้แล้วค่ะเมนูวันนี้นะคะ ก็จะมีเปรี้ยวหวาน turkey นะคะ แล้วก็ปลาค่ะ โอ้วันนี้ไปได้ปลามา ปลา เอ่อเขาเรียกอะไร ปลานิล ปลานิล tilapia ค่ะ ภาษาอังกฤษเขาเรียก tilapia นะคะ tilapia เดี๋ยวเสร็จแล้วเราก็เอาขึ้น เอาขึ้นไว้ต่างหากแล้วเราก็มาทำซอสเนี่ยจวนแล้วค่ะ คิดว่าได้ละ โอเคนะคะ เหลืองแล้วค่ะเนี่ยค่ะ เสียงมันจะดังก้องก้องเลยนะ กรอบ กรอบก้องก้องเลย แป้งถั่วลูกไก่ค่ะ มันแข็งเด็ก ทำให้อะไรก็ได้แข็งกรอบ เดี๋ยวเราก็ตักอันนี้ออกสักหน่อย จะได้กรองน้ำมันนะคะเดี๋ยวเรามาทำซอสค่ะ เรามาต่อด้วยซอสค่ะ ซอสเปรี้ยวหวานนะคะ ซอสเปรี้ยวหวานเราจะใส่หอมใหญ่ หอมใหญ่นี่รออีกสักพักหนึ่ง ไฟดับ เดี๋ยว โอเค เดี๋ยวเราจะมาทำแบบคนจีนเขาทำเลยนะ มีคนจีนที่แคมสตันทำ เราเคยไปซื้อเขากินน่ะ พี่จุ๋มเป็นคนอย่างเงี้ย เห็นเขาทำให้เรากินแบบนี้อร่อยใช่ไหม เราก็จำมาแล้วทำให้ดีกว่าเขา <laughs> จริงๆอ่ะ เราจำมาได้เราก็ทำให้ดีกว่าเขา ไปทำให้มันดีน้อยกว่าเขาได้ทำไม <laughs> นะคะ ทำให้ดีกว่าเขา <laughs> นะคะ เราก็มีอย่างนี้ มะเขือเทศสวยงาม เราไป มะเขือเทศเลยนะคะ เนี่ยค่ะ เราอย่าทิ้งค่ะ พริกในขวดเนี่ย เราก็ใช้ให้หมดเลยค่ะ ล้างขวดให้เอี่ยมเลย <laughs> นะคะ ล้างขวดให้เอี่ยมเลย เวลาล้างขวดแล้วก็ล้างง่าย นะคะ เดี๋ยวเราจะเอาซอสที่เราใส่เมื่อกี้นะคะ เทลงไปค่ะ พอเราพอเดือดแล้วเราก็มาดู มาดูว่า มาดูว่า มันรสชาติดียังแล้วก็เติมเดี๋ยวเติมแป้ง แป้งที่เราคลุก เอ่อเนื้อเนื้อไก่งวงเมื่อกี้นะคะเหลือเศษเนี่ยเรามาทำให้ให้ซอสข้นได้นะคะเราไม่ทิ้งค่ะเราใช้ให้หมดเลย นะคะ ของเราไม่ทิ้งค่ะเราไม่มีการทิ้งค่ะ เวลาคุณทำอาหารเก่งๆขึ้นทุกวันน่ะคุณจะรู้เลยว่าอะไรควรจะเป็นเท่าไหร่ค่ะเพราะมันเกิดความชำนาญ ว่า ของขนาดนี้ ต้องใช้ซอสขนาดนี้ นะคะ เราจะรู้เลย เดี๋ยวเราลองชิมดู อืม เค็มแล้ว เค็มแล้ว เอ่อ เค็มแล้วมันยังไม่เปรี้ยว ยังไม่เปรี้ยวยังไม่หวาน มะเขือเทศเราก็ใส่ไปเพื่อตกแต่งให้สวยงามนะคะ ก็อยากจะให้รสสดชื่นน่ะเราก็จะใส่ น้ำมะนาว ตัดหน้าตัดหน้านะคะ มันจะเกิด ความอร่อย ขึ้นมาอีกนะคะ ความอร่อย เนี่ยค่ะเดี๋ยวลองให้ซอส พี่จะใส่ซูคราโรสค่ะเพราะไม่กินน้ำตาล น้ำตาลที่มันอยู่ใน ในซอสศรีราชากับซอส เอ่อ ซอสอะไรอะ chili sweet chili อะมันก็หวานอยู่แล้วนะคะมันคือเป็นหวาน อืมเอาละค่ะ เนี่ยค่ะนี่คือรสที่เราต้องการ เค็มหวาน เค็มหวาน เปรี้ยวตามมานะคะ เราใส่แป้งอย่าใส่อย่าใส่หมดนะอย่าใส่พรวด เราต้องใส่แล้วเรากะดูเพราะว่านี่เราต้องการให้ ซอสไปเคลือบ ซอสไปเคลือบ เอ่อ ซอสไปเคลือบเนื้อนิดหน่อยเองนะเราไม่เราไม่ใส่แบบเปียกเลยนะคะเพราะว่า นี่ใส่น้ำส้มสายชูนะคะ ตอนนี้สี่โมงเราทานข้าวกันตอนหกโมงเย็นค่ะ ซอสเสร็จแล้ว อืมค่อนข้างรสรสจัดค่ะ รสจัด ยังไม่ค่อยหวานฮะ รสจัด เปรี้ยวแล้วเผ็ดแล้วเค็มแล้วรสจัดมาก แต่มีนิดเดียว โอเคค่ะ เสร็จแล้วค่ะซอส เดี๋ยวเราจะ ผสมให้ดูนะฮะ